สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอณิศาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า บุคลิกใดที่คุณควรจะมี มีไพ่เลือก2กองนะคะ ก็คือ1และ2สำหรับคนที่เลือกกองที่1บุคลิกใดที่คุณควรจะมี คุณควรจะมี ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เหมือนและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ ความเห็นอกเห็นใจ เวลาที่คุณจะแนะนำจะสั่งสอนอะไรคุณก็อาจจะต้องคิดว่าบางทีเขาไม่เข้าใจคุณก็ค่อยๆลำดับขั้นตอน ให้มันง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างจะต้องมีความละเอียดอ่อน มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็มีการ ให้อภัย การยอมรับฟัง การให้โอกาสคนอื่น เห็นไหมคะ ไพ่ใบที่3ก็ยังออกมาเหมือนกันเลยว่าการที่คุณให้ด้วยความเข้าใจ ให้ด้วยความรักเข้าอกเข้าใจ ให้โอกาสผู้อื่นเนี่ย มันจะเป็นการ ทำให้ตัวคุณยิ่งดู เป็นที่เคารพนับถือมากมากขึ้นด้วยอะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2บุคลิกใดที่คุณควรจะมี คุณควรจะมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ควรจะมีความหนักแน่นมั่นคง ควรที่จะ ยืนหยัดในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ตั้งใจคิดอยากจะทำอะไรก็ควรที่จะ ยืนหยัดในคำพูดนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ง่ายๆไม่ว่าจะมีใครมาพูด หรือว่าทำให้ต้องคลางแคลงในเป้าหมายของตัวเอง และตัวคุณเองจะต้องมีความเชื่อใจอย่าง 100% ในสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวัง หรือในสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ ทำมันด้วยความรักไม่ว่าเรื่องอะไร ขอให้คุณ พยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจ ด้วยความรัก ด้วยความหนักแน่นมั่นคง แล้วคุณจะก้าวไปถึงความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกกองที่2เพราะฉะนั้นบุคลิกที่จะควรที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมของกองที่2ก็คือ ความหนักแน่นมั่นคงในทุกเรื่อง ของชีวิต ในการตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะคะ และก็ เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณก็ควรที่จะแบ่งปันไปให้ผู้อื่นด้วย เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณได้รับมากขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันทวี ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ